ขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้อง คือ หนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมด หก อย่างสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องมีดังนี้ หนึ่ง สำลีค่ะ จะเป็นสำลีก้อนเล็กหรือสำลีก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสำลีรีดขอบสำลีที่เป็นผ้าก๊อซก็ได้นะคะ สอง แอลกอฮอล์ค่ะ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องเราจะใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอย่างใสเท่านั้นนะคะ สาม สมุดค่ะ สำหรับลงบันทึกเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องค่ะ สี่ ตัวหนีบค่ะ สำหรับคนไข้ที่เปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องด้วย แบคเตอร์นะคะ จะใช้ตัวหนีบ สอง ตัวในการปิดระบบน้ำยาในการควบคุมการไหลเข้าไหลออกของน้ำยานะคะ แล้วก็อย่างที่ห้า น้ำยาค่ะ เราจะใช้น้ำยาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องนะคะ โดยคนไข้เริ่มแรกเนี่ย เราจะใช้น้ำยาที่ความเข้มข้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่เราจะนำน้ำยามาใช้เราต้องตรวจสอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความเข้มข้นของน้ำยา ใช่ ใช่ปริมาณความเข้มข้นตามที่คุณหมอแนะนำหรือเปล่านะคะ สอง ปริมาตรของน้ำยาอยู่ที่ สองพัน ซีซี สาม วันหมดอายุนะคะ ให้ ให้ตรวจสอบวันหมดอายุทุกครั้งหลังใช้ เอ้ย ก่อนใช้นะคะ สาม นะคะ ถุงรั่วค่ะ วิธีการตรวจสอบก็คือจับถุงตั้งขึ้นแล้วก็เอียงไปที่มุมใดมุมหนึ่งนะคะ เคาะเคาะเคาะให้ไอน้ำหยดลงไปที่มุมถุง เสร็จแล้วเอานิ้วมือทาบดูค่ะ ถ้าเกินหนึ่งข้อนิ้วโป้ง แสดงว่าน้ำยารั่วค่ะ ห้ามใช้น้ำยาถุงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ไอน้ำเกาะบริเวณถุงนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าไอน้ำพวกนี้เกิดจากการที่ทำให้ปราศจากเชื้อค่ะ แล้วก็ตรวจสอบรอบๆถุงนะคะว่าจุกยังอยู่ที่เดิมไหม แล้วก็แกนสีเขียวมีหักอะไรหรือเปล่า มีเศษฝุ่นเศษผง หรือเศษเชื้อราอะไรอยู่ในถุงไหม ถ้ามีไม่ให้ใช้นะคะ ก็อันต่อไปอย่างที่หกค่ะ คือจุกปิด จุกปิดให้ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนใช้ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สองสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องคือการล้างมือค่ะ
ก็ใช้หลังมือในการเปิดน้ำราดน้ำให้เปียกนะคะ ใช้หลังมือปิดนะคะ แล้วก็ใช้ข้อกด ท่าแรก มือฝ่าถูฝ่ามือสิบครั้งนะคะ ที่สองหลังมือถูไปตามข้อ ตามซอก ให้หมดนะคะสิบครั้งข้างละสิบครั้งนะคะ ฝั่งนี้นะคะสิบครั้งเช่นกันตามซอกนะคะ แล้วก็กำมือถูฝ่ามือ แล้วก็ ถูเหมือนเวลาเราซักผ้านะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ สิบครั้งเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปทำกีบเป็นการทำความสะอาดเล็บนะคะ อันนี้ก็ถูอย่างน้อยสิบครั้งเช่นกันข้างละสิบครั้งนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นหัวแม่โป้งนะคะ ต้องมาถึงบริเวณนี้นะ จนถึงเลยง่ามออกมานะคะ
จึงเตรียมทำจุดจอดให้มากขึ้นในอนาคตค่ะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับเลือกให้เป็นต้นแบบเมืองอัจฉริยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะทำให้เอกชน
ตั้งมือขึ้นแล้วก็รวบลงมาหนึ่งครั้งนะคะถูลงมานะ เลยข้อศอกมาข้อมือออกมานะคะถึงข้อศอกเนาะ ฝั่งนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใช้ ข้อศอกในการเปิดน้ำล้างทีละมือนะคะ ล้างทีละข้างนะ ล้างจากปลายนิ้วเราต้องการให้ปลายนิ้วสะอาดที่สุด นิ้วเราใช้ในการหยิบจับสิ่งของนะคะ
นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าที่เช่าจักรยานเพราะเดินทางระยะสั้นๆหากนั่งรถสาธารณะ ลดค่าใช้จ่ายสูง อีกทั้งยังช่วยลดมลพิษและสิ่งที่อยากจะเพิ่มคือเพิ่มจุดจอดให้มากขึ้น สำหรับโมบายผมว่าเป็นบริการที่สะดวกครับสำหรับ
อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้หรือ
ล้างเช่นกัน ล้างที่ปลายนิ้วแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเนาะ
ต้องการเดินทางในรูปแบบสาธารณะ ในในการเดินทางที่ท่องเที่ยวไปในจุดสถานที่เนี่ยก็ได้ผ่านมาและอย่างชุมชนก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ถ้าสมมติเราเดินทาง
ล้างจนความสะอาดลื่นนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ ใช้หลังมือข้อศอกปิดนะ ถ้า กระดาษบางก็สักกันสักสองสามแผ่นนะคะ จับมามุมใดมุมหนึ่งเช็ดที่ปลายนิ้วก่อนนะคะ ปลายนิ้วใช้มุมใดมุมหนึ่งนะ เช็ดตามซอกขึ้นมาค่ะ
และจะเห็นด้วยกับการให้เช่าจักรยานตอนท่องเที่ยว ช่วยลดปัญหามลพิษ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือผู้เช่าจอดรถจักรยานเกะกะขวางทาง
อย่างนี้
และเป็นไอเดีย
ถ้าเกิดมันนั่นเราก็
หลังจากล้างมือครั้งแรกมาแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หยิบสำลี ชุบแอลกอฮอล์แล้วเช็ดโต๊ะค่ะ พยายามอย่าให้ปากขวดแอลกอฮอล์สัมผัสกับสำลีนะคะ เวลาเช็ดโต๊ะให้เช็ดไปในแนวเดียวกัน ไม่เช็ดวนไปวนมา และไม่เช็ดข้ามไปข้ามมานะคะ เช็ดโต๊ะเสร็จแล้วเช็ดขอบโต๊ะด้วยค่ะ หลังจากนั้น เช็ด ตัวหนีบทั้งสองตัวค่ะ ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์เหมือนกัน ส่วนที่เราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วจะเป็นส่วนสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามวางอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้สะอาดไว้บนส่วนที่เราเช็ดโต๊ะแล้วนะคะ เช็ดตัวหนีบเสร็จแล้วฉีกถุงน้ำยาค่ะ วิธีการฉีกถุงน้ำยา ถุงน้ำยาจะมีรอยบากอยู่บนปากถุงนะคะ ฉีกตั้งถุงน้ำยาขึ้นแล้วดึงลงค่ะ หยิบถุงน้ำยาที่อยู่ด้านในออกมาวางไว้บนโต๊ะส่วนที่เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบการรั่วของถุงน้ำยาอีกครั้งโดยการกดลงไปบนถุงน้ำยาค่ะ ถ้าน้ำยามี น้ำพุ่งออกมาจากถุง ถือว่าถุงน้ำยาถุงนั้นรั่วนะคะ ห้ามใช้ เสร็จแล้วก็จับถุงน้ำยาและสายแยกออกจากกันค่ะ นำถุงน้ำทิ้งใส่ไว้ในตะกร้า และถุงน้ำยาแขวนลงไปบนเสาน้ำเกลือของเราค่ะ เสร็จแล้วหนีบตัวหนีบทั้งสองตัวบนสายน้ำยาขาเข้าและสายน้ำยาขาออกค่ะ จากนั้นหักแกนเขียวที่อยู่ข้างๆจุกน้ำยาค่ะ อุปกรณ์ของเราจะพร้อมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องแล้ว หลังจากที่เตรียมเสร็จแล้ว เราจะไปล้างมือครั้งที่สองกันค่ะ ที่เราล้างมือกลับมาแล้ว ให้หยิบกระดาษมาด้วยหนึ่งแผ่น วางกระดาษที่เราหยิบมาไว้บนโต๊ะ เสร็จแล้วจับสายจากท้องคนไข้ ใส่ไปที่ซอกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ และสายจากถุงของน้ำยา ใส่ไปที่ซอกนิ้วกลางกับนิ้วนาง ดึงฝาสีเขียวออกก่อน แล้วค่อยหมุนฝาสีขาวออก จากนั้นจับใต้วงแหวนสีน้ำเงิน สวมใส่เข้าไปที่มือที่ซอกนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วเลื่อนมือมาจับสีฟ้า หมุนสีขาว เรียกว่าเปิดวาล์ว ก่อนที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำยาให้คนไข้ นำน้ำยาใหม่เข้าไป เราต้องนำน้ำยาเก่าออกมาก่อน วิธีการก็คือ เปิดตัวหนีบสีน้ำเงินตัวล่าง น้ำจากท้องคนไข้จะค่อยๆไหลลงถุงน้ำยาถุงล่างค่ะ แปลว่าน้ำยาไหลออกจากท้องของคนไข้หมดแล้ว
มันจะปั่นเข้าปอดแก้วลูกแรกๆหนักเลย
ให้ปิดวาล์ว โดยการจับสีฟ้า หมุนสีขาว
ยังไงห้าร้อยเข้าห้าร้อยแล้วเข้าห้าร้อยแล้วมันจะขึ้นขึ้นเรื่อย
แล้วปิดตัวหนีบสีน้ำเงินสายล่างค่ะ ก่อนที่เราจะนำน้ำยาเข้าไปในท้องของคนไข้ เราต้องทำการล้างสายก่อน
ๆประมาณเดือน
โดยการเปิดตัวหนีบสีน้ำเงิน
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ที่สายถุงน้ำยาล้างไตใหม่
สิ้นเดือนอะไรเนี่ย
และเปิดตัวหนีบสีน้ำเงินที่สายถุงน้ำยาล้างไตเก่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหนีบกลับเข้าไปค่ะ เสร็จแล้ว เปิดวาล์วสายส่งน้ำยา เพื่อปล่อยน้ำยาล้างไตเข้าช่องท้องของคนไข้ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวสิ้นเดือนไปหาหมอแล้วเอาผลเอ็กซเรย์ไปทำให้หมอดู
ห่อกระดาษไว้เหมือนเดิม หลังจากที่ปล่อยน้ำยาเข้าท้องคนไข้เรียบร้อย เราต้องลงบันทึกข้อมูลในสมุดบันทึกข้อมูลของคนไข้ ในช่องที่สอง ระยะเวลาน้ำยาออกจากท้องของคนไข้หมด และช่องที่สาม คือรอบของการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา ช่องที่สี่ ความเข้มข้นของน้ำยา และช่องที่ห้า คือระยะเวลาเริ่มน้ำยาเข้าท้องของคนไข้ค่ะ โดยระยะเวลาน้ำยาออกหมดและระยะเวลาน้ำยาเริ่ม เราจะใช้เป็นเวลาเดียวกัน เพราะว่าระยะห่างจากการเริ่มปล่อยน้ำยาเข้าท้องและน้ำยาออกท้องหมด ห่างกันเพียงแค่เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปล่อยน้ำยาล้างไตทางช่องท้อง เข้าไปได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว ให้ปิดวาล์วสายส่งน้ำยา และหนีบตัวหนีบสีน้ำเงินที่สายส่งน้ำยาค่ะ หลังจากนั้นนำถุงน้ำยาขาเข้าใส่ลงไปในตะกร้าค่ะ และไปล้างมือครั้งที่สามค่ะ เมื่อล้างมือครั้งที่สามเสร็จแล้ว ให้นำจุกปิดสีขาวตัวใหม่ มาเปิดค่ะ โดยวางด้านที่เป็นฟอยล์สีเงินลงบนโต๊ะ แล้วดึงกระดาษสีขาวออกช้าๆอย่างระมัดระวังค่ะ ตรวจสอบดูเบตาดีนใต้ฝา ถ้ามีเบตาดีนอยู่ใต้ฝาแสดงว่าฝาใช้ได้ค่ะ จากนั้นหยิบสายข้อต่อเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้อง จับสีฟ้า หมุนสีขาวออกจากกันค่ะ นำฝาจุกสีขาวใหม่เปลี่ยนใส่เข้าไปแทนค่ะ เสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้อง เก็บสาย เปลี่ยนถ่ายน้ำยาทางหน้าท้องเข้าไปในถุงหน้าท้องค่ะ ถุงน้ำยาทางหน้าท้องหลังจากที่ถอดออกมาจากคนไข้แล้ว ให้นำฝาจุกปิดตัวเก่านำกลับใส่เข้าไปใหม่ค่ะ ต้องนำใส่กลับเข้าไป หลังจากนั้นเราจะทำการชั่งน้ำหนักน้ำยาขาออกจากท้องคนไข้โดยการผูกให้สายเป็นปม แล้วนำไปแขวนบนตาชั่งค่ะ ดูน้ำหนักของน้ำยาขาออกโดยสังเกตที่ขีดแดงของตาชั่ง นับขีดแดงจากเลขศูนย์ลงมาค่ะ เราจะเห็นว่าน้ำยาขาออกครั้งนี้ออกมาที่ปริมาตร สองพัน ซีซีค่ะ หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักปริมาตรน้ำยาขาออกแล้ว
เริ่มค่ะ
ให้เราตรวจลักษณะของน้ำยาขาออก โดยการวางถุงน้ำยาลงไปบนฝ่ามือ ให้บริเวณหน้าต่างของถุงน้ำยาอยู่ด้านบน แล้วมองลอดหน้าต่างของถุงน้ำยาลงไป ให้เห็นลายนิ้วมือของเราค่ะ ถ้าเราสามารถมองเห็นลายนิ้วมือของเราจากหน้าต่างถุงน้ำยาได้ แสดงว่าถุงน้ำยาถุงนี้ใสค่ะ แต่ถ้าเราไม่สามารถจะมองเห็นลายนิ้วมือของเราอย่างชัดเจนในหน้าต่างของถุงน้ำยา ให้ถือว่าถุงน้ำยาถุงนี้ขุ่น นำถุงน้ำยากลับมาหาเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ